รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทแกรนด์ออดิชั่นวิว บริษัทบุษราคำกรุ๊ปจำกัด เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 02-466-9955
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยดร.เกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าเชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม ร้านป๋อมบางลักจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้าเด็กนักเรียนเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าแฟชั่นชนิดต่างๆทั้งปลีกและส่ง 0895828134 ทั้งปลีกและส่ง
สวัสดีครับ ผมสายชล เคหะธรรมนะครับผอ.ของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน วันนี้รายการเส้นทางเศรษฐีช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้าน นำพา พ่อแม่พี่น้องนะครับและท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับ มาดูพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ หลายๆท่านคิดว่า จะปลูกต้นไม้ชนิดใดดีและจะปลูกต้นไม้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจได้หรือไม่ วันนี้ เราพามาดูพื้นที่แปลงคร่าวๆนะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่บ้านบกขี้ยางตำบลหนองหัวช้าง อำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษชาวบ้านเขตนี้เรียกว่าหนองปลาผอมนะครับพื้นที่เขตนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ทำนานะครับ เป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้เก่าแก่อย่างเช่นต้นกุงนะครับหรือต้นสะแบงนะครับในศัพท์ของภาษาอีสานเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ดินทรายปนดินร่วนนะครับทรายจะมากกว่าดินนะครับ หลายๆท่านถามว่า สามารถปลูกทุเรียนได้ไหมนะครับ ในนามผมนะครับเป็น ผู้ที่ สามารถตรวจนะครับวัดค่า pH ของดินได้ผมยืนยันนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถปลูกทุเรียนได้ปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นไม้พืชเศรษฐกิจได้เพราะในเขตใกล้เคียงบริเวณนะครับเขตนี้มีพื้นที่ที่ปลูกแล้ว นะครับประสบผลสำเร็จแล้วมีอยู่หลายแปลงอยู่เช่นเดียวกันไม่จำเป็นจะต้องเป็นดินดำ ดินแดงดินลูกรังนะครับแต่ดินแบบนี้ก็สามารถปลูกได้ต้นไม้ที่มีชื่อว่าต้นทุเรียนนั้นขาดไม่ได้ก็คือน้ำที่มีค่า pH ที่เป็นกลางพื้นดินที่มีค่า pH ที่เป็นกลางอย่างน้อยๆ 5.5 หรือ 6.5 ขึ้นไปนะครับนั่นถือว่า เป็นพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ได้จริงครับผม มันก็จะเป็นนาข้าวนะครับที่เราเห็นอยู่แต่ว่าจะมีสระน้ำอยู่ด้านหลังหนึ่งลูกนะครับ สระนี้ก็ยาวอยู่พอสมควรประมาณอย่างน้อยๆก็ประมาณ25เมตรความยาวด้าน หน้ากว้างก็จะอยู่ประมาณ13เมตรนะครับหน้ากว้าง13เมตร ก็ ถ้าอยากจะให้พื้นที่มันมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเราก็ อาศัยใช้รถแมคโครนะครับ ดึงนะครับตักแล้วก็ถมพื้นที่ตรงเนี้ยที่เป็นนาข้าวเนี่ยถ้าเราไม่คิดจะทำ ไม่คิดจะปลูกข้าวแล้วเนี่ยตรงเนี้ย วางไปเลยครับทำให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจกันให้ได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นธาตุอาหารที่มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ลำดับที่3นี่ก็คือเป็นค่าของธาตุอาหารในค่า pH นี่ต่ำลงนะครับ4นี่ต้อง3และ4ต้องปรับปรุงฮะต้องเพิ่ม ธาตุอาหารทั้ง3นะครับไม่ว่าจะเป็น NPK อะไรพวกนี้ครับไม่ใช่ว่าจะปลูกไม่ได้คือปลูกได้ครับเพราะว่าค่าของ ตอนนี้ค่า pH อยู่ที่ 5.0 แล้วตอนนี้นะครับ 5.5 5.7 ขึ้นไปเนี่ยคือเกณฑ์กลางที่มี ไม่ต้อง ปรับปรุงกันมากเท่าไหร่นะครับพื้นที่ดินเนี่ย ด้านหลังนี่ถ้าจะมีการปลูก ทุเรียนนะครับก็จะต้องมีการปรับพื้นที่ให้เรียบกว่านี้นิดหนึ่งก็คือปรับให้มันเป็นแปลงที่สมบูรณ์นะครับเราก็ต้องเอาต้นไม้ไอ้ที่มันเกินความจำเป็นออกไปนะครับแล้วก็มาปักแนวจัดระเบียบแถวนะครับ ลงไป ถ้าอยากจะให้โตไวนิดนึงก็ ใช้ ดินลูกรังนะครับเสริม หรือถ้าเราไม่เสริมด้วยดินลูกรังเราปั้นโพนเลยนะครับทำให้มันเป็นโคกไปก่อนเลยแล้วค่อยปลูกแล้วสักประมาณ3เดือนแล้วค่อยเสริมด้วยดินลูกรังก็ได้นะครับเมื่อเราปลูก เสร็จเรียบร้อย ก็ ตระกูลนาโนอลิสเตอร์นะครับแล้วก็นิวทรีคอปฉีดพ่นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คีโตเมียมนะฮะลาดลงพื้น ช่วยอย่างต่อเนื่องมันจะทำให้ปากรากนั้นนะ เคลื่อนตัวได้ดีนะครับแล้วก็จะไปไวขึ้นเร็วขึ้นนะครับจะทำให้ทุเรียนที่ลงแปลงเนี้ย เนี่ยพื้นดินแบบเนี้ย มีพัฒนาการที่ดีแตกใบอ่อนได้เร็วนะครับแล้วก็เจริญงอกงามตามระยะเวลานะครับอาจจะช้ากว่าดินแดงนิดนึงแต่ก็รับรองได้ว่า โตแล้วก็มีวิวัฒนาการในการเจริญนะครับเจริญวัยของทุเรียนนะครับได้ดีไม่แพ้กันเท่าไหร่นะครับถ้าให้เทียบกับ ค่า pH ในเขตของอำเภอ กันทรลักษ์นะครับกันทรลักษ์จะเป็นดินแดงวัดค่า pH เนี่ย จะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 5.8 6.1 6.2 6.3 ถึง 7 เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นดินที่มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์นะครับเขาเรียกว่าดินแดง นะฮะ ส่วนดินที่อำเภอน้ำเกลี้ยงก็จะอยู่ที่ประมาณเกณฑ์มาตรฐานนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.7 นะครับ 5.7 5.5 ก็คือเข็มเนี่ยจะอยู่ที่คงที่นะครับ ก็ต้อง เสริมด้วยธาตุอาหารเช่นเดียวกันนะครับอาจจะ เสริมตัวกลางนะครับ อาจจะเสริมตัวหน้านะฮะเสริมตัวหน้าให้มันมากนิดนึงนะครับเสริมตัวท้ายให้มันมากนิดนึง ตรงนี้ถ้าดินพื้นที่นี้ ต้องอาจจะใช้ปุ๋ยคอกนิดนึงครับผมตระกูล ขี้งัวที่เป็นขี้งัวแห้งนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้มีธาตุอาหารที่เป็นอินทรีย์หล่อเลี้ยงนะครับแล้วก็ตามด้วยคีโตเมียมแต่แปลงนี้ต้องเน้นหนักด้วยคีโตเมียมนิดนึงครับผมกับน้ำนะฮะคือเสียเปรียบนิดนึงคือพื้นที่เนี้ย น้ำเราจะต้องอาจจะต้องมากกว่าที่เขาปลูกกันในเขตพื้นที่ดินดีนะครับอย่างพื้นที่ดินดีเขาใช้สปริงเกอร์รดน้ำเนี่ยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงของเราอาจจะต้องเป็นประมาณ45นาทีอะไรประมาณนี้คือให้ความชุ่มฉ่ำและความชุ่มชื่นนั้น เป็นไปตามระบบนะครับต้องจัดระเบียบในการวางท่อ PVC ให้สมบูรณ์นะครับทำให้ระบบน้ำ มันดีดูดีนะครับคือจัดแปลงทั้งทีเราต้องทำให้มันสมบูรณ์เลยจัดระเบียบวางให้มันเป็นผังก้างปลาแซมก็อะไรดูสวยงามนะครับ หนองปลาผอมนะครับ เป็นพื้นที่โคกดินทราย นะฮะเป็นพื้นที่โคกดินทราย มีต้นกุงต้นสะแบงเนี่ยครับ เป็นพื้นที่หลักนะฮะ ส่วนใหญ่เกษตรกรชาวสวนเขตเนี้ย ก็อยู่กันแบบ ตามบ้านนอกนะฮะ ก็จะมีพวก มะม่วงหิมพานต์เอามาปลูก ยังไม่มีคนที่คิด กล้าที่จะลงทุนทำนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยได้มา ดูพื้นที่แปลงนะครับในเขตพื้นที่แล้วก็ สนับสนุนนะครับที่จะให้ปลูกทุเรียนกับพื้นที่ดินแบบนี้ นะครับมันมีกลยุทธ์มีวิธีการทำมีวิธีการปรับปรุงแล้วก็ปรุงแต่งนะครับอย่างพื้นที่ต้นไม้ที่เป็นลักษณะนี้เราต้อง ตัดออกนะครับแล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันโล่ง สวยนะครับมีการ ปั้นโคกนะครับหรือยกร่องก็ได้ครับ ปั้นโคกหรือยกร่องที่มี ความกว้าง นะฮะที่มีความกว้างในรัศมีอยู่ในเกณฑ์ประมาณ6 เมตร นะครับให้มันเป็นร่องข้างก็ได้นะครับแต่ถ้าจะทำเป็นพื้นที่ดินเรียบเลยเพราะว่าพื้นที่เนี้ย โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือฝนตกหนักน้ำก็จะไม่ท่วมขังอยู่นานนะครับ แต่เรา มีสระนะครับที่สามารถใช้น้ำ ขึ้นมาลดต้นทุเรียนของเราหรือลดผลผลิตที่เราเตรียมแปลงที่จะปลูกเนี่ยครับ อันนี้พูดกันถึงวันข้างหน้าเลยนะครับที่จะ มีโครงการที่จะริเริ่มทำนะครับ รับรองได้ว่ามันเห็นผลผลิตได้แต่ถ้าเราแต่งเพื่อให้มันเป็นล็อกจัดให้มันเป็นเพื่อความสวยงามให้มันมีปนอยู่บ้างในการเว้นระยะห่างก็ได้ครับแต่จริงๆแล้วไม้ใหญ่พวกนี้รากจะไป แบ่งแย่งนะครับแย่งอาหารที่อยู่ในโคนทุเรียน อย่างเช่นเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปเงี้ยรากไม้เหล่านี้จะลงไปแย่งนะครับอาหาร ก็แนะนำจริงๆก็คือให้ตัดออกแต่ถ้าเราเอาไว้นะครับมันก็ดีอย่างหนึ่งได้ร่มเงานะครับแต่มันก็มีผลดีและผลเสียนะครับเพราะมันเป็นไม้ใหญ่ สุดท้ายนี้ในนามของผมสายชล เคหะธรรมผอ.ศูนย์ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนประจำจังหวัดศรีสะเกษขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยดร.เกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าเชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม สนับสนุนโดยร้านสุนันท์เจริญการค้าจำหน่าย gift shop แว่นตานาฬิกาสร้อยข้อมือชนิดต่างๆกระเป๋าชนิดต่างๆจำหน่ายทั้งปลีกและส่งหนึ่งเดียวในสุรินทร์ 0973420785
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น